บทที่ เก้าสิบแปด วาระสุดท้าย จูเชียงและเทียนปุกเถาเดินทางออกจากโบสัวระหว่างทางผ่านที่ซึ่งมานี้เคยสดับฟังเสียงพิณจากเทพธิดาแห่งบูสัวอดหวนนึกถึงประสบการณ์เมื่อคราก่อนไม่ได้ ในวงนักเลงเปี่ยมความพิเศษพิสดารจริงๆและทุกผู้คนต่างมีความรู้สึกนึกคิดและพฤติการของตัวที่แตกต่างกันไปจูเฉียงพลันหวนนึกถึงมือกระบี่วัยฉกรรจ์บ้วนขี้หงที่แปลเปลี่ยนจากศัตรูมาเป็นสหายด้วยความดื้อรั้นใฝ่หาชื่อเสียงชั่ววูบผลสุดท้ายภรรยาต้องตายจากตัวเองก็จมอยู่กับรักความคับแค้นเสียใจไปจวบชั่วชีวิตคนบางครั้งมีความรู้สึกนึกคิดที่ประหลาดพิกลกระไรปานนั้นและบุคคลที่ปกติเข้าใจว่าฉลาดปราดเปรื่องก็มักจะกระทำเรื่องที่โง่เขลาหาเหตุผลไม่ได้ อาทิสิบแปดอสูรฟาร์มประกอบแต่เรื่องชั่วร้ายในที่สุดได้อะไรไปก่อกวนจนวงนักเลงเปี่ยมมรสุมโลหิตแล้วพวกมันได้อะไรไปหรือ ประมุขปราสาทดำทะเยอทะยานใฝ่ฝันเป็นราชันในบุริม ผลบั้นปลายเริ่มเห็นลางเลือนแล้ว มันจะได้รับผลประโยชน์ใดเล่าบิดาถนอมตนถือสันโดษแต่กลับมีผลสุดท้ายเช่นนั้นวงนักเลงนับเป็นวังวนที่ทารุณโหดร้ายอย่างแท้จริงพอถูกพัดพาเข้าไปมีอยู่หลายคนที่ต้องจมอยู่ในภาวะวิบัติฉิบหายคิดไปคิดไปอดทอดถอนหายใจยาวๆไม่ได้ เทียนปุกเถาเบิกตากลมกว้างกล่าวว่าน้องเราเราน้อยครั้งจะเห็นท่านทอดถอนใจจูเชียงฟื้นหัวเราะกล่าวว่า ผู้คนว่าวงนักเลงเปี่ยมมรสุมเกิดความปั่นป่วนไม่เคยหยุดยั้งรู้สึกมีผิดพลาดจริงๆน้องเราท่านพลันเติบใหญ่ขึ้นมาแล้วเป็นความรู้สึกชั่ววูบเท่านั้นเทียนปุกเถากล่าวอย่างสะทกสะท้อน ผู้พี่เข้าใจความรู้สึกของท่านดี คิดไม่ถึงเช่นกันว่าการเป็นสื่อให้ท่านของอ่างเนียเจอจะเกิดเหตุเปลี่ยนแปลงอย่างกระทันหันเล่าก่อทราบเรื่องแล้วเลยอ่างเนียเจอได้บอกกับเราจนหมดสิ้น จูเชียงเงียบงันไป ยิ่งสลดหดหู่ใจขึ้นเทียนปุกเทาซักถามว่าน้องเราจนบัดนี้ท่านยังไม่ได้เห็นโฉมหน้าแท้จริงของอ้างเนี่ยเจือเลยเลยหาไม่ได้ นางห่วงใยกังวลท่านยิ่งนักบางครั้งออกจากนอกเหนือเหตุผลธรรมดานอกเหนือเหตุผลธรรมดาหรือเทียนปุกเทาโพกศีรษะอธิบายว่าเราเป็นคนภายนอกจึงเห็นชัดแจ้งว่าตอนเราร่วมทางกับนางนางอย่างน้อยเอ่ยถึงนามของท่านนับสิบครั้งแต่ความห่วงกังวลแสดงออกทางน้ำคำโดยสิ้นเชิงตามเหตุผลนางถูกสหายร่วมแนว เห็นเป็นนางอสูรลึกลับสมควรเป็นอิสตรีที่น่าพลั่นพรึงแต่นางตอนเอ่ยอ้างถึงท่านมักแสดงความรู้สึกอ่อนไหว นี่มิอาจตบตาเราผู้พี่ได้ ในความเห็นของเล่าก่อเรานางมีไมตรีต่อท่านลึกซึ้งยิ่ง จูเชียงโฮโรออกมากล่าวว่าอย่างนั้นนางใหญ่เป็นสื่อชักนำฮักเก่งหวยมั่นหมายกับข้าพเจ้าหรือนี่เป็นปมปัญหาที่ผู้คนยากจะเข้าใจอีกประการอายุของนางอาจสูงไปกว่าข้าพเจ้าอีกรุ่นหนึ่งข้อนี้ท่านยืนยันไม่ได้ทั้งนี้เพราะท่านไม่เคยเห็นชมหน้าแท้จริงของนางและควรทราบไว้ว่าความรักเป็นสิ่งที่พิสดารยิ่งบางครั้งจะอยู่นอกเหนือกฎเกณฑ์ทั้งหมดจูเฉียงสะท้านใจวูบจิตใจขมวดเป็นปมปริศนานี่หาใช่เรื่องเป็นไปไม่ได้เทียนปุกเถากล่าวอีกว่า นางได้เผยความในใจจากปากด้วย จูเฉียงถามอย่างตื่นเต้นสงสัยแสดงความในใจได้หรือนางเคยทอดถอนใจรำพึงเข้าใจว่ามีวาสนาผูกพันกันไม่คาดว่าเป็นเพียงความฝันวาจาไม่ใช่หมายถึงฮักเก่งหวยหรืออาจจะใช่อาจจะไม่ใช่ ทั้งนี้เพราะตอนนางกล่าววาจามีมีบุคคลอื่นอยู่ร่วมด้วยเราแอบได้ยินโดยบังเอิญข้าพเจ้าไม่ต้องการคิดถึงความนี้ข้าพเจ้าเคารพนับถือนางยิ่งทั้งนี้เพราะนางเคยฝังซากศพก่อสุสานให้กับครอบครัวข้าพเจ้าขณะว่ากล่าวกันได้มาถึงส่วนที่ลงจากยอดเขาทันใดเสียงตวาดดังเกลี้ยวกราดมาว่ากฎระเบียบของวังมิอาจทำลายได้แววเสียงสตรีอีกนางหนึ่งคร่ำครวญว่าจ้องกวงศิษย์ยอมรับชะตากรรมแต่ทว่าจูเจียงและเทียนปุกเถาสะท้านใจอย่างรุนแรงสบตากันวูบจากนั้นพลิ้วกายไปยังต้นเสียงท่ามกลางดงไม้ที่ปกคลุมเดรุณีชุดเขียวเข้าหน้าสวยสครานางหนึ่งคุกเข่ากับพื้นดินข้างกายของนางยืนไว้ด้วยบุรุษหนุ่มนักศึกษาผู้หนึ่ง เบื้องหน้าของดารุณีชุดเขียวเป็นดารุณีชาววังที่อายุไล่เลี่ยกันหน้าเคร่งเครียดเย็นชานางหนึ่ง จูเจียงใจสะท้านหวั่นไหว ดูท่าทีฝ่ายตรงข้ามคล้ายเป็นดารุณีในวังเทพธิดา พอเพ่งดูดารุณีชุดเขียวที่คุกเข่าอยู่ ก็ยืนยันความคิดว่ามิผิดจริงๆนางคือหญิงรับใช้ที่ตอนแรกรับคำสั่งจากเทพธิดาบูสัวชักนำตนไปพบนั่นเองนี่เป็นเรื่องราวใดกันบุรุษนักศึกษานั้นเป็นใครเล่า ดารุณีชุดชาววังกล่าวอย่างเย็นชาไร้ไมตรี เกียซิ่วหุนเจ้าเมื่อบังเกิดจิตหวั่นไหวบังอาจละเมิดกฎของวัง เราจ้งกวงแม้เห็นใจเจ้าแต่ก็มิอาจสามารถช่วยเหลือได้ดารุณีชุดเขียวที่มีนามเจียซิ่วหุนขบกรามกล่าวว่าจ้งกวงศิษย์มีข้อขอร้องประการเดียว ข้อขอร้องใดโปรดปลดปล่อยเขา ทำไม่ได้จะไม่บังควรพามันขึ้นมาแพร่งพรายความลับของวังเราออกไปจงกวงศิษย์สาบานได้เขามิรู้ความใดเลยนักศึกษานั้นตะเบงเสียงว่าหุ่นมวยมิต้องร้องขอชีวิตให้กับข้าพเจ้าหากท่านตายไปข้าพเจ้าก็มิขอมีชีวิตเด็ดขาดจูเชียงเริ่มเข้าใจบ้างแล้วคาดว่าดารุณีเจียซิ่วหุน ตอนลงจากเขาไปปฏิบัติงานได้รู้จักกับนักศึกษานี้แต่ตามกฎระเบียบของวังเทพธิดาศิษย์ที่ออกจากวังต้องรับประทานยาพิษชนิดหนึ่งหากไม่กลับมาตามกำหนดพิษร้ายจะกำเริบจนเสียชีวิตนี่เป็นความลับที่ดารุณีถือพัดโบกตั้งวงองค์แพร่งพรายให้ทราบเจียซิ่วหุนสำนึกทราบเรื่องนี้แต่ยังนำชายในดวงใจขึ้นเข้ามาวิงวอนขอชีวิตแทนนับว่าโง่เขลาอย่างแท้จริงแต่ใจรักก็นับเป็นที่น่าเวทนาสงสาร ดารุณีชุดชาววังกวาดมองนักศึกษานั้นอย่างเย็นชากล่าวว่าเจียซิ่วหุนเรื่องที่เจ้ารับคำสั่งให้ออกไปสืบทราบได้ความใด จอมอำมหิตกระบี่หักหาได้ล่อลวงตั้งองค์ไปไหมจูเชียงลอบแตกตื่นตกใจมีคาดว่าเจียซิ่วหุนออกจากวังมาสืบเสาะตนครากรเพราะจิตเมตตาใช้ไข่มุกคางคกฟ้าขจัดพิษที่สยบดารุณีถือพัดโบกตั้งวงองค์ช่วยเหลือนางหลบพ้นจากวังเทพธิดาได้ เรื่องนี้ยังไม่สะสางเสร็จสิ้นเลย ดารุณีชุดชาววังซักถามเจียซิ่วหุนว่า เจ้าพบเห็นซากศพตั้งองค์หรือไม่หาไม่ได้อย่างนั้นเจ้ามั่นใจได้อย่างไรว่านางไม่ได้หลบหนีไปกับจอมอำมหิตกระบี่หักเรือทั้งนี้เพราะจากการสืบเสาะ พบว่าจอมอำมหิตกระบี่หักท่องเที่ยวเพียงลำพังเสมอมาทราบได้อย่างไรว่าไม่ได้ซุกซ่อนนางไว้ ศิษย์เคยไปมาตุภูมิของตั้งองค์จากคำบอกเล่าของชาวพื้นเมืองทราบว่าเคยมีดารุณีนางหนึ่ง วนเวียนอยู่ในละแวกใกล้เคียงไม่สนทนาปราศัยกับผู้ใดมีนานให้หลังก็กระโดดลงแม่น้ำอัตตวินิบาตกรรมจูเชียงโลภผงกศีรษะทราบว่านี่เป็นลวดลายที่ตั้งองค์องค์ใช้ตบตาฝ่ายบังเทพธิดา ดารุณีชุดชาววังผงกศีรษะรับทราบกล่าวว่าประเสริฐมากจะมีคำสั่งเสียใดก็หรือไม่โปรดปลดปล่อยเขาผู้ไร้ความผิดเราบอกแล้วว่าทำไม่ได้นี่เป็นโทษทันที่แสหาเองมิอาจโทษว่าผู้อื่น กล่าวพลางหันไปทางนักศึกษานั้นเอ่ยว่าที่นี้มียาเม็ดหนึ่ง สามารถช่วยท่านหลุดพ้นจากห้วงทุกข์ทรมานสองท่านยามมีชีวิตมิอาจครองคู่อยู่ร่วมตอนตายสามารถกลบฝังร่วมกันเพียงแต่ขอให้หาพบก่อนกำหนดครึ่งชั่วยาม วาจาจบคำสะบัดมือเวียงมานักศึกษานั้นเอื้อมมือรับไว้ส่งเข้าไปในปากโดยไม่ลังเลเจียซิ่วหุนกล่าวเสียงหวนหวนเตียหนึ่งเป็นผู้อาภัพทำลายท่านชัดๆหุนม่วยนี่เป็นความยินยอมพร้อมใจของเราเองทั้งสองล้วนไม่ได้หลั่งน้ำตาแต่แววรันทดหดหู่กระทั่งมนุษย์ใจเหล็กไหลก็ต้องหวั่นไหวดารุณีชุดชาววังหันร่างไปขยับปูบเดียวก็หายลับตา นักศึกษานั้นสาวเท้าไปประคองเกียร์ซิ่วหุนขึ้นมา กล่าวด้วยซุ้มเสียงที่สลักใจผู้รับฟังหุนม่วยนี่เป็นชะตาชีวิตก้มหน้ารับไว้เถอะชาติหน้ายังมีโอกาสที่พวกเราได้ครองคู่กัน เกียร์ซิ่วหุนฟุบหน้ากับสวงอกนักศึกษานั้นกล่าวว่าเตียหนึ่งเป็นความผิดของข้าพเจ้าข้าพเจ้าไม่บังควรรับไมตรีของท่านหุนม่วยเราไม่มีที่อะไรอีกสองเดือนที่พวกเราอยู่ร่วมรวมกันเนื้อล้ำกว่าชั่วชีวิตของบุคคลอื่นอีกเตียหนึ่งเอ่ยข้าพเจ้าสำนึกว่าผลสุดท้ายต้องเป็นเช่นนี้แต่ข้าพเจ้า หุนม่วยพวกเรามีลมหายใจอยู่เพียงครึ่งชั่วยาม ท่านคุ้นเคยกับสถานที่นี้ก็สืบเสาะว่าที่ใดจึงเหมาะสำหรับการกลบฝังเราสองไปกันเถอะทั้งสองกุมมือซึ่งกันและกันจากไป จูเชียงถอนหายใจกล่าวกับเทียนปุกเถาเล่ากอความรักของมันสองเด็ดเดี่ยวมั่นคงยิ่งฝ่ายบุรุษยิ่งเลิศล้ำกลับไม่แยแสกับความตาย เราไม่เข้าใจ จูเชียงหวนนึกถึงคำมั่นที่รับปากเทพธิดาแห่งบูสัวว่าจะไม่แพร่งพรายความลับของวังออกไปจึงกล้ำกลืนวาจาที่คิดใคร่กล่าวไปหันเหหัวเรื่องว่าพวกเราจะติดตามไปน้องเราพวกนางเคยพาดพิงถึงท่านบอกว่าลอบหลบหนีอะไรนั่นนั่นเป็นความเข้าใจผิดอภัยที่ปน้องเคยรับปากผู้อื่นเป็นมั่นหมอแล้วมีอาเรียนบอกไป เอาเถอะแต่พวกเราติดตามไปทำอะไรดูโศกนาฏกรรมบังเกิดขึ้นหรือผู้น้องมีวิธีช่วยเหลือมันสองเทียนปุกเถางงงันไปวุบมีทันซักถามก็ไรจูเชียงก็ผิวปราดไปก่อน จึงทีบเท้าติดตามหลังสะกดรอยตามชายหญิงคู่นั้นอย่างลอบเร้นมีนานให้หลัง พบว่าฝ่ายตรงข้ามกลับเข้าไปในถ้ำศิลาที่จูเชียงกับเทียนปุกเถาเคยอาศัย ทั้งสองติดตามถึงปากถ้ำ ฝ่ายตรงข้ามก็รู้สึกตัวนักศึกษานั้นจึงปรากฏกายมาตวาถามว่าผู้ใดหรือจูเชียงรับคำไปว่าผู้ทองป่าตอนเดินทางมาปูสัวตนกับเทียนปุกเถาปลอมแปลงเป็นสารถีดังนั้นจึงไม่มีส่วนใดสะดุดตาเจียซิ่วหุนก็ปรากฏกายขึ้นที่ปากถ้ำยิ้มอย่างหดหู่กล่าวว่าเตียหนึ่งไม่ต้องสนใจผู้ที่มาเวลามีไม่มากแล้วพวกเราจะอาศัยที่นี้ เป็นที่ปลดเปลื้องทุกข์บัดนี้ลงมือปิดปากถ้ำเถอะจูเชียงเส้งเบิกตาขึ้นกล่าวว่าโกเนียบอกว่าจะปลดเปลื้องทุกข์หมายความว่ากำลังตายหรือ นักศึกษานั้น ฟื้นโฮโร่กล่าวว่ามีผิด เชิญสองท่านตามสะดวกเถอะ จูเชียงเอียงศีรษะกล่าวว่าโบราณว่าเห็นความตายไม่ช่วยเหลือ มีความผิดสามส่วนข้าพเจ้าต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้แล้วเจียซิ่วหุนสีหน้าเจ็บปวดรวดร้าวกล่าวเสียงสั่นระริกว่าเตียนึงข้าพเจ้าทนทานไม่ได้แล้วนักศึกษานั้นรีบโอบนางใหม่ และเห็นเจียซิ่วหุนหอบหายใจตลอดเวลา สีหน้าเริ่มขาวซีดต่อมาเปลี่ยนเป็นสีม่วงเหงื่อการไหลพร่างพรูไม่หยุดยั้ง จบบทที่เก้าสิบแปด